โอเคครับผม สวัสดีครับ รอบนี้เป็นการเจอกันของบิวเจอกับบัตทิออน ยอดราชัน
ยอด ยอดชาย
เอ่อเปลี่ยนไปเรียบร้อยได้สาม
สาม
สิบห้าบัตทิออนเริ่มก่อนครับ
ห้า จั่ว โอเค ผ่าน
หืม จวดเลย ตี
เข้า
ฮิวฮิวลุม จบเทิร์น
เทิร์นจั่ว โอ้ย ทิ้ง ไลท์แสดงเกรดสามสองใบ
อืมเปิดคอ
เปิดหัวกองคอ ตรง อืม สิบสอง
ไปเลย
หมื่น
ไปเหมือนกัน
เช็คดอ
ขี้เอา
จั่ว
อืม ทิ้งฮิว คอร์เตอร์บัสจวดหนึ่ง มีสองใบ ใต้กองหมดเลย อ่าตีแวน ตี แวน
เช็คคี
ผ่านเลย
เทิร์นจั่ว
มาแล้ว
ยอดราชันบราทิออนแสดงเกรดสามสามใบ
จวดหนึ่ง
จั่ว ไม่น่าจั่วเลยเว้ย
จวดอะไรดีแล้วเอามือ เอาเลยอ่ะอย่าทิ้งมือหมดมืออ่ะ
เฮ้ย เอามาเอามาตีธรรมดาก่อนดิ
มันต้องเลสเท่าไหร่วะเลสเลสสี่อ่ะ
อืม
เลสสี่ก็คือไดฟรี
สิบสามแวน สิบสามแวน
สองได้
สองได้เจอตะเกียบสาม เกรดสี่
เกรดสี่ลุกไม่ได้
เกรดสามลุกได้
อ่า
อืม ทิ้งมือหนึ่งใบ ลุกขึ้นมาแล้วจั่วหนึ่ง
เหี้ยทิ้งกาบซะด้วยนะ
จั่วหนึ่งด้วย
ตัวไหนไง
นี่ไงโซ่สอง
โซบะสอง
สิบสาม
ใช้สกิลไหม
ไม่ เดี๋ยวหมดมือก่อน
ไปเลย
ยี่สิบสาม
ไป เฮ้ยยี่สิบสามสองหมื่นห้า กูก็ไม่มีเหมือนกันกูทิ้งไปแล้ว
ผ่าน อ้าวอ้าวโดนแห่แล้วไหวไหมนี่
ไปอยู่แล้ว
ได้เพอร์ไลท์ก่อนไหมนี่
ดูสามใบ
มือกูแข็งแกร่งมากเลยแกร่งจนกันเฮียอะไรไม่ได้เลย
อืม ลงครอส ดูสองใบ ใต้กองหมด อืม ตี
เข้า
เข้าเลยอ่ะ
อืม
ขี พลังตัวนี้บวกหมื่นห้า ไอ้ตัวนี้ห้าพันไปอีกหมื่นนึง สกิลดีไหม สกิลพัตบาร์บวกอีกหมื่น ไว้ เช็คนะอีกหนึ่ง ไม่เจอ
ใบหนึ่ง ใบสอง เติมของเนี่ยควรจะมีเนี่ยออเดนเนี่ย
ตีดูใบบนสุด อืมผ่านแล้วหัว
เท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่น แรงจังเลย
ผ่านแล้ว
เทิร์นจัว น่าจะรับนะ มือกี่ใบ
เจ็ดใบ
เจ็ดใบ ไรยอดราชันบราชอนพราม
บวกสองพันได้ก่อน
อืม
เมื่อกี้มันก็ลืมบวกสองพันทั้งเกียร์สาม
ไม่มีของเล่นเลยอะเล่นก็เล่นวะ เขา
อืม
จั่ว ไม่น่าจั่วเลย บูทได้ อ๋อนี่เลยครับ บวกห้าพัน สิบเจ็ดแวน
เอาแวน ไม่มีเอาแวนเอาแถวหน้า
ขอนับมือก่อน เอาดีไหมเนี่ย
กูลองอยู่มึงจะลุ้น หมดมือนะกูบอกนะถ้ามึงใช้อ่ะ มึงก็เลสไอ้พวกที่มันบูทไม่ได้ เลส เลส
อ่ะ
สามใบน้อยกว่าทิ้งสามก็มาทิ้งหนึ่งทิ้งหนึ่งก็ได้ได้อ่ะ
เลสสองใบ
อ่ะ
ตี
คาตาบาสองเลย เอาได้ได้
อืม
ตอนเนี้ยมึงตีกูไม่เข้า ให้กูเอาสองได้แล้วกัน อ่ะสองได้
สองได้
อ่ะ
เช็คนะ ฮิว
เฮีย
พลังตัวนี้ ฮิวหนึ่ง เช็คสอง
เช็คคีย์สกิลเลยไหมมึงเช็คแล้วนี่
หืม
ใช้สกิลบาเทียนเลยไหม
อืม
ลุกออบอร์ด
อ่ะ
ลุกออบอร์ดบวกมือ
แล้วก็ทิ้งมือสอง เฮ้ย
สามสามสาม
การป้องกันไม่จำเป็นแล้วเว้ย
เจ็ดเค
สิบเจ็ดแวน
เฮ้ยมึงตีเฮ้ยยี่สิบเจ็ดดิ
เอ้ย ใช่ลูกบวกหมื่นยี่สิบเจ็ดแวน
เอาไปห้าพัน
อืม ถ้ามือทิ้งไม่ได้ล่ะ
มันก็ก็ทิ้งที่มือได้มาไง
ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงใช้ skill ไม่ได้นะ
หืม
skill ไม่ได้แค่วันละครั้งนะเธอละครั้งนะ
เออเลสสอง
ในสองเฮียอะไรมึงไม่ได้มีแดมไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะงั้นเอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวมึงตี เอา
หนึ่ง คีออข้างนี้ คีออข้างนี้ ผ่าน
กูจะจบเพลหน้าเหมือนกันแหละ
เสียดายอ่ะบาทิออนมันน่าจะใช้ได้หลาย turn หลายครั้งใน turn เนาะ
โอ้โกงเกิน
เฮ้ย เล่นกับโอเวอร์ไง
อืม ระบาดดูสอง หนึ่งใบหัวหนึ่งใบนี้ อืม ลง cross ดูสองหนึ่งใบใต้หนึ่งใบหัว
มันคือตรงไหนหมูกระทะริมโขง
ชึบ อะไรนะ
อืม
อันนี้บวกห้าพัน
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้กี่ใบนี่
ใบเดียว สองหมื่น
สองหมื่น
เฮ้ย
ใบเลี้ยงเป็นขี้ ดูก็รู้
สองหมื่นห้า
ใบเลี้ยงไม่ใช่ฟอนต์แน่ๆ
สามได้สองหมื่นแปดไอ้สองหมื่นสาม
เลี้ยงไว้ใบเดียวเนาะ
อืม
ใบแรกเป็นขี้แน่ๆคิดว่าจะเปิดได้อีกใบเหรอ
จะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
อ่ะเปิดเปิดให้ได้อะ
ดวงไอ้สัส เอาเลยเหรอ
เออ
คี พลัง
อืม
โซบัส ลุกได้เลนเดียวเลย
งัดขึ้นมาได้ข้างเดียวเอง ฮิว
พลัง
โอ้ยแรงจังอ่ะ
ค่าสองหมื่นนี่หว่า
อืม
หิวด้วย
ใบหนึ่ง ออเดนเนี่ยออเดนอะอยากให้มันขึ้นมือมากเลยแต่ไม่ขึ้น
มีพีจีไหม
ไม่มี
<laughs>
ตายวูออเดน
โอ้โหออเดนเข้าแดมหมด
วูออเดนสามใบอะลงแดมหมดเลย
โอเคครับ